อ่ะ อันนี้ครับคือโจร
นะ สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผมจอห์นโจรครับ
จอมโจร
จอมโจรอ้วนฮะวันนี้เราจะมาเปิดเปิดกูครับดูครับดูดูตากล้อง
เปิดกลุ่มพระอ๋อนี่เจอพระอ่ะ
ครับ ที่เปิดมันไม่ใช่พระครับมันเป็นของแดก
กลุ่มพระ โอ้โห โอ้โห
ดูครับ
มึงได้อะไรไหมครับ
ฟันโอครับ
มันโอ้โหเป็นมามาเป็นแพ็คเลยครับ
อย่างน้อยๆต้องสิบสองห่อ
โอ้ย
แต่ว่าแกะกินไปแล้ว
โอ
อ่านี่ฟันโอนะครับ
้ เห็นไหมครับ
ทานโทษครับเล
โอ้โหมาเป็นแพ็คครับเป็นแพ็ค
เป็นแพ็คครับท่าน เป็นแพ็คเฮ้ยได้หลุดได้หลุดได้หลุด
โอ้ยเห็นหน้าครับเห็นหน้าครับโอ้ย จะโดนฟ้อง
มาว่าจัมโบ้หนึ่งแพ็คครับ
โอ้ อะไรครับ
น้ำพริกสองกระปุกครับ
โอ้โห
อ่าแล้วมีครับนี่ซ่อนอยู่ในซิปซ่อนอยู่ในซิป
ในห้องในห้อง
นี่ครับ ทาโร่หนึ่งแพ็คครับ โจ๊กอีกหนึ่งแพ็คใหญ่นะฮะ
โอ้โหโอ้โหอันนี้
ของกินอีกมากมาย
ซุปเปอร์มาร์เก็ตเคลื่อนที่ย่อมย่อมครับ
ย่อมย่อมครับย่อมย่อมนี่ฮะ อะไรเนี่ยนี่มีชิงโชครถด้วยนะฮะ
ลงไปเจอถุงยางครับ
อ่ะข้างในนี่เป็นกางเกงใน กางเกงในเราไม่กินกินไม่ได้
โอ้ย
ทุกท่านแปลกใจไหมครับ
อันนี้เอามาจากไหนครับเจอมาจากไหน
ให้พวกให้ทุกท่านทายว่านี่กระเป๋าของใคร
เออ
ซึ่งไม่ใช่ของพวกผมแน่นอน ไม่มีใครตอบกันเลยนี่เป็นของใครครับอยากรู้กันไหมครับ
อ๋ออยากรู้ครับของใครครับ
นี่เลยครับหญิงแก้วครับ
โอ้โห
ไหนวะ
หาไม่เจอ
ทุกๆวันที่มามาเลเซียนะครับ เขาจะไปขลุกอยู่ที่ห้องผม
ครับ
กินกับผมมีอะไรก็กินกับผม
ไม่
ขนมเลเลอเป๊ปซี่ เลอะไรพวกนี้ปาปิก้าปาร์ตี้
อืม
หยิบของผมมากิน
อ่ะ ยกตัวอย่างครับ
ครับ
มาเคาะห้องเรียก
บอกก็หนูมีอะไรกินมั่ง
อ้าว
แต่ดูของมันแดกครับของมันมีแดก
อ้าว
ซึ่ง อยู่ด้วยกันมาสี่ถึงห้าเดือน รู้สึกจะได้แดกขนมอะไรเป็นขนมปังไม่ห่อเดียวหรืออะไรสักอย่างนะมั้ง ดูครับวันนี้เรามาเปิดกุมันไม่มาครับมันทิ้งกระเป๋าไว้
ไอ้ตัว แล้วแจกจ่าย
ครับตอนแรกมันบอกว่าบอกออฟว่าไงบอกออฟว่าไง บอกออฟว่าไง
มันบอกว่าถ้าจะกินก็เอาตังค์มาเลยมันว่าอย่างนี้เออแต่พอมันไม่ได้มามันเลยบอกว่าเอาไปกินให้หมดเลยก็วันนี้ก็
อ๋ อ
เออ
มาเปิดแล้วเราก็จะกินให้หมดเลยไม่ให้เหลือเลยสักอย่างนะคะวันนี้
อ๋อ ยังไงครับ
ครับ วันนี้
ยังไงครับ
วันนี้ผมมาเป็นจอมโจรครับบุกรังมาสุดๆเลย กางเกงนวดเกงในก็ไม่ได้ใส่มาต้องเอาผ้าเตี่ยวมาปิดไว้ เอาฮะ หมดหรือยังเนี่ยนี่หมดยังเนี่ย
หมดแล้ว
แม่ พริกอะไรเนี่ยพันท้ายนรสิงห์
กูว่ามันคุมหน้าดูไหมวะ
ทุกท่านไม่รู้ใช่ไหมครับว่าผมเป็นใคร
ไม่รู้ครับ
ไม่รู้ใช่ไหมครับ
เปิดหน้าเปิดหน้าหน่อยสิคะว่า
ไม่รู้ครับ
นี่มาครับ
เป็นใคร
ดูครับผมจะเปิดเผยหน้า
ทีครับกล้องยังไม่ทันครับ
หนึ่งสองปั๊บ
โอ้ย ไว อยากกระพริบตาเลยครับมองแทบไม่ทันเลยครับ
ครับผม
อันนี้เขาเรียกจอมโจรขโมยอะไรนะคะ
ไหนแล้วดูตามจอ
นี่ยังไม่กินนะครับ
อันนี้อะไรครับอ๋อเขาพกลูกแตงโมด้วยครับ
จอมโจร จอมโจรหมูอ้วนฮะขนหมูขนหมู
ต้นหมู
จอมโจรหมู
อ่า
เฮ้ยเฮ้ยยังเก็บไม่ครบไอ้ห่าเดี๋ยวฟันโอมันหาย
แล้วอย่างนี้จะกล้ากินไหมเนี่ย กุพระอย่างเงี้ย
ครับ ข้อควรระวังครับทีมงานอินโดนีเซียระวังไว้ให้ดีนะครับ ท่านจะเจอแบบพวกผม
จบการรายงาน
ครับทีมงานทีมงานมาเลเซียขอจบการรายงานข่าวไปนั้นครับสวัสดีครับ เอาละเอาละ ตากล้องตากล้องตากล้อง
เดี๋ยว เดี๋ยวไม่ได้กับเขา